ตำนานผีกะ ผีล้านนาในหม้อดิน ผีกะเป็นความเชื่อพื้นบ้านของชาวล้านนา เกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดิน เพื่อให้เกิดประโยชน์เช่นความงาม หรือโชคลาภตามความเชื่อโบราณ ผีกะมักถูกมองว่าเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทหนึ่งที่ต้องดูแลเอาใจใส่ ลักษณะของผีกะ รูปร่าง มักถูกเปรียบเทียบกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก เช่นลิงมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีขนาดเล็กกว่า ที่อยู่อาศัย อาศัยอยู่ในหม้อดินที่ปิดปากด้วยผ้ายันวางไว้บนเพดานบ้าน อาหาร มักให้อาหารเป็นไข่ดิบวันละฟอง ความเชื่อเกี่ยวกับผีกะ การเลี้ยงผีกะ เชื่อกันว่าการเลี้ยงผีกะจะนำมาซึ่งความงามและโชคลาภ แต่ก็มีความเสี่ยงที่ผีกะจะทำร้ายเจ้าของได้หากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ผีกะตายโหง ผีกะบางตัวอาจเกิดจากวิญญาณของคนที่ตายโหง ซึ่งมีความแค้นหรืออาฆาตมาดร้าย การเลิกนับถือ ปัจจุบันความเชื่อเรื่องผีกะค่อยๆเลือนหายไป เนื่องจากสังคมเปลี่ยนแปลง และมีการศึกษาที่เจริญก้าวหน้ามากขึ้น ที่มาของตำนานผีกะ ตำนานผีกะมีรากฐานมาจากความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ และเวทมนต์คาถาในสังคมเกษตรกรรม ซึ่งคนในสมัยก่อนมีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด การเลี้ยงผีกะจึงเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อดังกล่าว ผีกะตำนานล้านนาความเชื่อพื้นบ้าน